นายกสมาคมอาคารชุดไทยเสนอลดขั้นตอนการพิจารณารายงานศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือว่า EIA ให้รวดเร็วมากขึ้นและมีมาตรฐานค่ะ ในการเสวนาใบอนุญาต EIA การปฏิรูปสิ่งแวดล้อมนายกสมาคมอาคารชุดไทยยอมรับค่ะว่ากระบวนการจัดทำรายงานศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือ EIA มีความล่าช้าส่งผลให้การดำเนินโครงการโดยเฉพาะที่อยู่อาศัยไม่ตรงตามเป้าหมายค่ะและการพิจารณารายงาน EIA ของคณะกรรมการผู้ชำนาญการพิจารณารายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือคชก.ใช้ดุลยพินิจส่วนตัวทำให้ไม่เป็นมาตรฐาน โดยในช่วงปี 2556 ถึง 2557 มีโครงการที่รอพิจารณา EIA มากกว่า 500 โครงการ อีกทั้งหลายโครงการต้องใช้เวลาพิจารณาหลายรอบค่ะ
อยากจะให้พูดง่ายๆว่ามีการควบคุมแล้วก็มี code of conduct นะครับมาตรฐานหรือเงื่อนไขหรือกฎเกณฑ์ที่เป็นมาตรฐาน เพื่อจะให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้มีการปฏิบัติ แล้วก็ศึกษาสิ่งแวดล้อมเพื่อยื่นเข้าไปเนี่ยให้ถูกต้องตั้งแต่ครั้งแรกนะครับโดยไม่ต้องยื่นหลายครั้งนะครับ เพื่อเป็นการทำให้เกิดการกระชับในการพิจารณาได้มากขึ้นนะครับ
ดังนั้นจึงมีข้อเสนอไปยังรัฐบาลสภานิติบัญญัติแห่งชาติและสภาปฏิรูปแห่งชาติค่ะให้พิจารณาแก้ปัญหาใบอนุญาต EIA โดยกระจายอำนาจให้การพิจารณา EIA และลดขั้นตอนการพิจารณาให้รวดเร็ว นอกจากนี้คณะกรรมการคชก.ต้องมีความรู้เฉพาะทางเป็นที่ยอมรับด้วยค่ะ